แต่ละกรุ๊ปเลือดมีเรื่องที่เหมาะจะเรียนรู้เพิ่มที่แตกต่างกัน กรุ๊ป O เหมาะจะเรียนรู้การเข้าสังคม ชาวกรุ๊ป O เป็นกรุ๊ปที่ขึ้นชื่อว่าชอบเข้าสังคมพบปะผู้คน การเรียนรู้เรื่องการเข้าสังคมจึงเหมาะกับชาวกรุ๊ป O ที่สุด กรุ๊ป A เหมาะจะเรียนรู้เรื่องการวางแผนชีวิต ชาวกรุ๊ป A เป็นกรุ๊ปที่ค่อนข้างจริงจังกับชีวิต และคิดถึงอนาคตตัวเอง การเรียนรู้เรื่องการวางแผนชีวิต จึงเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับชาวกรุ๊ป A กรุ๊ป B เหมาะจะเรียนรู้อะไรก็ได้ ชาวกรุ๊ป B เป็นกรุ๊ปที่มีความสามารถหลายด้าน ทำให้เหมาะจะเรียนได้หลายสิ่ง แต่ข้อเสียของคนกรุ๊ป B คือขี้เบื่อ จึงมักไม่ได้เรียนอะไรเพิ่มเติมสักที กรุ๊ป เอ บี เหมาะจะเรียนรู้ในเรื่องที่สนใจ ชาว เอ บี เป็นกรุ๊ปที่ชอบค้นคว้า ใช้เวลาศึกษาเรื่องที่สนใจได้นานๆ การเรียนรู้เรื่องที่สนใจจะช่วยให้ชาว เอ บี เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ และนี่คือเรื่องที่แต่ละกรุ๊ปเหมาะจะเรียนรู้เพิ่มเติม อยากรู้เรื่องกรุ๊ปเลือดมากกว่านี้ติดตามได้ใน Love Blood จัดรักให้ตรงกรุ๊ปทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงตรง ทางช่องหนึ่ง Workpoint
สวัสดีครับพวกเราขบวนการสามบาทห้าสิบอย่าลืมกดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยฮะนี่นี่ข้างบนนี้นี่นี่และยังสามารถรับชมความสนุกได้อีกมากมายนะครับ ปุ่มข้างล่างนี้เลยครับ นี่เลยกดไปเลยนี่ ขอบคุณครับ